สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี พี่น้องชาว YouTube ครับ วันนี้เราเอารถมา เอ่อเช็คตรวจสภาพต่อภาษีครับผม NISSAN BIGm ฝาแดงครับ สองพันห้า ตอนนี้ก็ เช็ค ไอเสียนะครับ ว่าถูกต้องตาม กฎระเบียบของทาง ขนส่งนะครับ ตรวจเช็ค ระบบ ไฟเลี้ยวนะครับไฟผ่าหมาก ใช้งานได้ปกตินะครับระบบขับเคลื่อนล้อหน้าล้อหลัง ใช้งานได้ปกตินะครับ เพื่อนๆท่านใดสนใจครับผม เราขาย ในราคามิตรภาพนะครับ ตอนนี้ก็เจ้าหน้าที่ก็ตรวจสภาพ ตัวรถอยู่ครับผมเดี๋ยวจะทำการต่อภาษีครับผม อ่ะท่านใดที่สนใจนะครับ NISSAN BIGm ตอนเดียวนะครับเอาไปใช้งานนะครับก็ โทรมาติดต่อสอบถามก็ได้ครับ เราตรวจสภาพ เอาให้ได้มาตรฐานนะครับ นะครับตรวจเช็ค ช่วงล่าง เดี๋ยวจะมาดูช่วงล่างหน่อย ชอบครับเสียงเครื่องยนต์เงียบมากนะครับ ตรวจเช็คสภาพแล้วก็ คงจะ ใช้งานนะครับก็ถ้ามีลูกค้าท่านใดสนใจเราก็ขายครับคันนี้ ขายไม่แพงครับผม ให้ดูรอบกัน ภายในครับผม คอนโซลนี่ยังไม่มีถลอกเลยนะ ไม่มีรอยขีดขูดนะครับ เบาะหนังอย่างดี เรียบร้อย นี่ อะไรใช้ได้ เรียบร้อยเนาะ เรียบร้อยโอเคไหมรถ
โอเค
สภาพผ่านเนาะ ช่วงล่างเป็นไง
ไปขายวะ
ขาย ใช้เองอะไรถ้ามีใครสนใจก็ขายแหละอืม ดีครับก็ NISSAN BIGm นะครับ ระบบแอร์ใช้ได้ครับผม ตอนนี้ก็ตรวจสภาพเสร็จแล้วนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เช็ค ไอเสียเช็ค เครื่องยนต์เช็ค เลขตัวถังรถถูกต้องไหมนะครับ ต้องถูกต้องแน่นอนครับตรงกันหมดนะครับไม่มีการเอาเครื่อง มาชนมาอะไรไม่มีครับผมถ้ามีนี่ไม่ผ่านนะครับตรวจสภาพไม่ผ่านนะครับ ก็เรามา เอาความมั่นใจของลูกค้าครับผมถ้าเกิดว่า สนใจนี่เราการันตีได้เลยครับว่ารถเราไม่มีการย้อมแน่นอนนะครับ เอาขอบคุณสำหรับ เอฟ ซี ครับที่ แวะมาชมนะครับกับเจ้า NISSAN BIGm ฝาแดงตัวนี้นะครับ นี่ครับ แอร์เย็นฉ่ำนะครับแอร์เย็นนะครับ เครื่องนิ่มนะครับไม่มีเสียง รบกวนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงจะ จบไว้เท่านี้ครับผมท่านใดสนใจโทรติดต่อสอบถามศูนย์ แปด ศูนย์ แปด สี่ สาม สอง เก้า หนึ่ง ศูนย์ครับผมโทรมาถามก็ได้เลยนะครับผม ตอนนี้ก็เดี๋ยวเราไปจ่ายเงินก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณมากครับ